อาชูราสไตล์โอ้โหขี้ของเราทีละหมื่นสองหมื่นสองห้าหมื่นห้าหมื่นโอ้โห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 มายาพูโฟมายาพูโฟจริงเปล่าแล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นคูเซเดอร์นะครับผม สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง NJG ESport Channel อีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้เราจะมาทำภารกิจแลบสี่กันอีกนะครับ วันนี้เรามาเจอกันนะครับผมว่าเราจะเจอตัวอะไร แต่เบื้องต้นตอนนี้ขออนุญาตมุดแขนหมอเฟกไปชั้นสี่ก่อนนะครับผมโว้โว้โว้เยอะไปไหนลบโบสแคปโว้เด้งโอ้ยใจเย็นลูกใจเย็น ขอกระดึบกระดึบกระดึบไปหน่อยเห็นเห็นแล้วไปครับผมเจอกันแลบสี่โอ้โหเข้ามาได้อย่างง่ายดายนะครับโอ้โหตัวนี้จะเป็นครั้งที่สามนะครับผมในการทำภารกิจของตัวแลบสี่นั่นเองไปครับผม พูดพาเพลงนี้กระดึบกระดึบไปนะครับผมใกล้ถึงแล้วว้ายเจ้าสต็อกเกอร์มันเห็นเราแล้วครับต้องระวังด้วยก็โอ๊ยโอ๊ยเบาเบาไปก่อนจ้า teleport ไปรัวๆนะครับเฮ้ยเอาแบบให้ใกล้ที่สุดนะครับผม นี่นะครับผมใกล้ถึงแล้วโอ้ยขอเข้าไปหน่อยขอเข้าไปหน่อยโอ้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 ยเรียบเรียบร้อยขอเข้าไปหน่อยโอ้ยโอ้ยโอ้ยเรียบเรีย เรียบร้อย my god จะเยอะไปไหน โอ้โหแชมป์ก็มองเห็นเรานะฮะสต็อกเกอร์ก็มองเห็นเราครับผมเอ้ยย่าภาคของเราวิ่งมาพอดีชุบเลยครับโอ้โห อะไรจะ perfect ขนาดนี้ buff กันให้พร้อมนะครับผมวันนี้เรามากับ featuring Unknown เหมือนอย่างเช่นเคยนะครับนี่ค่อยๆเก็บไปทีละตัวแล้วกันนะครับผมไอ้พวกพวกนี้มาทำอะไรกันจ้าขอเคลียร์เข้าไปหน่อยมาเลยมาทีละตัวนี่ไม่กลัวอยู่แล้วนะฮะอยิงไปครับยิงไปครับนี่คิไปทีละ สามพันเจ็ดร้อย ไปดิครับยิงมันไม่โดนนะฮะมันเพิ่ม เอ จี ไอ แต่ไม่เป็นไรครับผมนี่เราใกล้จะถึงแล้วนะครับผมเตรียมลูกธนูเตรียม buff เตรียมอะไรให้พร้อมนะครับนี่ธนูยงธนูใยก็เอามาด้วยนะฮะเป็นธนูใยเราไม่ต้องใช้นะครับผมแต่ข้างในมันจะเป็นพวกหมาป่าเฮ้ยเฮ้ยเจออีกแล้วเจออีกแล้วต้องยิงกำจัดไปก่อนนี่ติดใจแล้วใช่ไหมเดี๋ยวมันวิ่งไปเองนะฮะ อาชู ราสไตล์ยอโอ้ยไม่ตายไม่ตายเลือดเหลือแปดพันเอ้ยไม่ตายได้ไงครับผมโอ้อย่ามายุ่งกับฉันนะนี่ยิงไปก่อน ยิงให้มันติดใยแล้วมันก็จะวิ่งไปเองแบบนี้นะครับนี่มาดิเข้ามาดิเดี๋ยวติดใจแล้วเองก็วิ่งไปแล้ว ยิงติดใยตายไหมไม่ตายใช่ไหมอ่าใช้บิ๊กคอร์สแล้วกันนะครับผมนี่ยิงมันครับ ตายซะนะฮะโอเค งั้นเดี๋ยวเราคุยกับ เอ็น พี ซี ตรงนี้เลยแล้วกันนะครับผม เข้าไปในห้องปฏิบัติการนะครับอ่าแล้วก็เลือกตรงประตูได้เลยนะครับ Laboratory Entrance นะฮะ โอ้โห จะทำภารกิจทุกครั้งนี่ก็คือต้องเข้ามาอย่างนี้ทุกครั้งตลอดนะครับผมยังต้องมีอะไรตื่นเต้นอยู่ตลอดเวลานะฮะโอเคตรงนี้ก็ต้องเตรียม buff เตรียมอะไรให้พร้อมด้วยเช่นกันนะครับผมลูกธนูน้ำเอ้ย buff มาแล้วลูกธนูน้ำยังไม่ได้เอามันเลยเดี๋ยวกันซิใจเย็นใจเย็นโอ้โหโอ้โหเยอะไปไหนลูกใสจะได้มีศพแน่นอนเลยแน่เออโอ้โหไม่ไม่รอดแน่ไม่รอดแน่ขอขอเดินหน่อยเอ้ยเอ้ยอย่าเดินเข้าหาเพื่อนอย่าเดินเข้าหาเพื่อนกูยักกดไปก็ไม่ได้ใช้เออ เพื่อนเราก็ต้องมาตายด้วยนะครับผมต้องลากหมาออกไปก่อนนะครับผม เซตช้าไปนิดนึงนะฮะโดนหมาลุมตายไปซะงั้นนะฮะถ้าไม่ตายไม่ใช่ NJG ESport นะครับผมเพื่อนเรารอชุบแป๊บนึงนะครับขอเคลียร์หมาก่อนนะเดี๋ยวไปชุบให้นะครับ อืมไอ้เจ้าหมาเดี๋ยวเองพวกเองเจอ เอาไป แปดหมื่นไปดิครับลูกธนูน้ำของพี่มันแรงอยู่แล้ว อืม มันต้องมีอุปสรรคนะครับผมความพร้อมเป็นสิ่งสำคัญนะฮะเพื่อนๆต้องเตรียมความพร้อมไว้อยู่ตลอดเวลานะฮะเพื่อนจะลงดันหรือว่าไปทำอะไรอย่างอื่นอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะช่วยให้เพื่อนๆเคลียร์อะไรต่างๆได้อย่างง่ายดายนะครับ ชุบเพื่อนเรามาแล้วก็เตรียมพร้อมลุยกันต่อกินไฟกินลมกินน้ำกินอะไรให้พร้อมนะฮะนี่เพิ่ม buff เอาไว้เยอะๆไว้ก่อนนะครับผม คุยกับก๊อกดูซิว่ามันจะให้เราทำอะไร เหมือนเดิมนะครับผมตามหนึ่งทวนสองตามหนึ่งนะฮะ ไปครับผมตามหนึ่งทวนสอง แล้วก็ตามหนึ่งนะครับ easy นะครับผม มารอบที่สามแล้วไม่มีอะไรยากเกินความสามารถเรานะฮะ ตอนนี้ก็วิ่งวนรอบไปเรื่อยๆนะครับผม อ่าออกมาจ้าเจ้าหมาเมื่อกี้บังอาจมาลุมข้าเหรออืมโอ้ยวิ่งแรงรถแรงรถแรงเกินไปนะครับผมโอ้หลุดเลยหลุดเลยยิงก่อนนะฮะอ่าเพื่อนเราแบบไม่ไหวแล้วมาช่วยลากหน่อยอะไรอย่างงี้นะนี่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 จุกจุกจุกแบบดิจิตอลนะให้เพื่อนเราจุกเข้าไปตรงมุมก่อนนะฮะตรงนี้ให้เราลากต่อนะครับไป ง่ายๆนะครับผมดันแลบแบบนี้นะฮะ จะไปยากที่สุดก็คงเป็นสไนนะครับผม ที่คิดว่าน่าจะยากที่สุดที่ดูมานะฮะ แต่ตอนนี้ก็คือเจ้าหมาพวกนี้นี่ก็ easy อยู่แล้วนะครับผมยิงยิงวน loop ไปเรื่อยๆนะฮะวิ่งวิ่งวิ่งยิงยิงยิงแล้ววิ่งวิ่งวิ่งยิงยิงยิงอะไรอย่างนี้นะฮะ Arrow Storm ไปที่เบิ้ลหน้าแหกไปเลยนะครับผมไป ต่อไปชั้นสามต่อนะครับนี่ตรงนี้ก็จะเกิดตรงนี้นะครับผมตรงข้างหน้า อ่ามาเลยจ้าขอจุกซ้ายจุกขวาจุกซ้ายจุกขวานะฮะ มาเลยครับเกิดมาพี่พร้อมแล้วเวียนหัวกันไหมครับผม <laughs> โอเคโอเคไปครับผมไม่ไม่จุกแล้วไม่จุกแล้ว อ่าโอเคมา วนๆไปครับผม ง่ายๆนะฮะแลบตีมอนสตัวที่สามของเรานะครับ เรามาลุ้นกันนะครับผมเพื่อนๆคนไหนที่ดูถึงตอนนี้เรามาลุ้นกันว่าเราจะเจอ monster อะไรนะครับผมถ้าไม่ดูตรงหน้าปกซะก่อนนะ <laughs> แต่ก็คงแบบรู้กันแล้วล่ะว่ามันอยู่ตรงหน้าปกคลิปใช่ไหมถ้าใครจำไม่ได้ก็กดย้อนไปดูปกคลิปละกันนะครับนี่จัดการมันซะต่อไปก็ไปชั้นบอสแล้วนะครับผมโอ้โห ไอ้ตรงนี้นี่คือผมได้ทำ backup ไว้แล้วนะฮะนี่ว่าตรงหลุมที่มันเกิดในหลอดแก้วเนี่ยมี monster อะไรนะครับผมเดี๋ยวผมจะเข้าไป present ในช่วงท้ายคลิปละกันนะครับนี่พวกนี้มีอะไรเดี๋ยวผมมาบอกเลยพีทนะฮะ wizard นะฮะนี่ scholar นะครับผม crusader อะไรอย่างนี้นะครับผมเดี๋ยวอาจจะอธิบายให้อย่างละเอียดเลยนะครับผมนอกเหนือจากการฆ่าบอสในแลบชั้นสี่ตัวที่สามของเราวันนี้นะครับ รอให้เพื่อนไปสำรวจก่อนแล้วกันนะครับผมว่า monster ตัวไหนที่จะออกมาเราก็เตรียม buff เหมือนอย่างเช่นเคยนะครับผมลูกธนูลูกธนูเพื่อนเราได้สำรวจมาแล้วนะฮะมันก็คือ dancer นะครับหรือว่ายิปซีนั่นเองเราเตรียมลูกธนูดินไปเยอะๆนะครับผมเพราะว่ายิปซีเนี่ยมันมันเป็นธาตุลมนะฮะเราต้องใช้ลูกธนูดินยิงมันนะครับผมเตรียมลูกธนูดินไปเยอะๆเลย อ่าเพิ่ม speed นี่อยู่ไหนจ้าออกมากระดึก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 ไว้มาจ้าอยู่ไหนจ้าออกมาซะดีๆนี่เห็นแล้วเห็นแล้วแล้วอืมเอ้ยเอ้ยเจอเจอแล้วอืมไหนตัวแดงๆใช่ไหมเอ้ยสกอร่าไม่เอา ขอตัว dancer ยิปซีนี่นี่เจอยิปซีเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวกันนะเดี๋ยวกันนะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยเดินมาแล้วเดินมาแล้วอย่างนี้นี่แบบเดินนำหน้าอย่างนี้โดนแน่เอ้ยสกอร่ามาสกอร์นะครับผม อืมมันเรียกลูกน้องมานะ สกอร่านี่ต้องระวังให้ดีนะครับผมมันเห็นปุ๊บมันจะดิสเราเลยนะนี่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 เอ้ยเอ้ยอ่าเรียกลูกน้องไปแล้วอ่าเจอสดสดติดใหญ่ไหมไม่ติดนะครับโอ้ยมัน slow เรามา slow แต่กูยักษ์ของเราไม่มีผลนะครับผม นอกเหนือจากดิสนะฮะเอ้ยชบหลักใส่เพื่อนก่อนเพิ่ม เอ จี ไอ นิดหน่อย buff ให้พร้อมแล้วก็เตรียมลุยอีกทีนึงนะฮะ ลุ้นกันตื่นเต้นแล้วอย่าเย็นใจเย็นเจอแล้ว ติดใหญ่แล้วนะครับผมว้าวสบายสบาย no limit ไปหนึ่งทีแล้วก็ยิงฟรี e-sport นะครับ คิไปที power booster ไม่ต้องกดก็ได้นะครับผมเปลืองเปล่าๆนะฮะ อ่ากดกำไว้ด้วยนะครับนี่เพิ่มตากัน drop นะครับผมโอ้โหคีของเราทีละหมื่นสองหมื่นสองห้าหมื่นห้าหมื่นโอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โหคิรัวๆอย่างนี้นะโอ้โห crit rate ของเราร้อย up นะครับผมไม่ต่ำกว่าร้อยห้าสิบแน่นอน เรียบร้อย เอ็ม ซี เอ แตกแล้วกล่องเขียวโอกัสอัลบั้ม ไม่ได้ธนูบิคอสนะแต่ไม่เป็นไรนะครับผมเราได้ เอ็ม ซี เอ อยู่ ฮ่าฮ่าฮ่าเพื่อนเราบอกว่า easy e-sport เฮ้ยเหนื่อยจังเลยนะครับผมนี่เรามีกองเขียวเราให้เพื่อนเราเปิดนะฮะโอกาสเมจิกให้เพื่อนเราเปิดนะครับผมเพราะว่าเพื่อนเราดวงดีอยู่ช่วงนี้อ่าจัดการหน่อยครับผมอันโน เปิดโอกาสมาเลยครับ ใบแรกของเรานั้นก็คือ ออกเลดี้เอามาทำไมไม่เอา ขอ เอ็ม ซี เอ หน่อย เอ็ม ซี เอ ขอ เอ็ม ซี เอ เอ็ม ซี เอ เอ็ม ซี เอ มาไหมอะไรมา เพื่อนเราบอกว่าเหมือนเราจะได้มายามายามายาบูเฟอร์มายาบูเฟอร์จริงเปล่ามายาบูเฟอร์จริงเปล่าไอ้มายาบูเฟอร์จริงด้วยโอ้มาเฉยมาเฉยโอ้โหตามที่เราอยากได้ด้วยนะครับผมเนี่ยมายาบูเฟอร์สามารถส่อง monster ที่อยู่ซ่อนอยู่ได้นะครับผมโอ้ โหเพื่อนเราได้อาวุธอะไรไม่รู้ครับผมอ่าไปดูแต่เบื้องต้นตอนนี้ได้มายาบูเฟอร์เฉยเลยนะครับโอ้ โอ้แต่ว่าเหมือนผมเคยโพสต์ไว้ในที่ชุมชนนะครับบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปหาการ์ดมายาบูเฟอร์กันนะครับผมแล้วก็ได้มาจริงๆในแลบสี่ตัวที่สามวันนี้นะครับผมยี่สิบสี่ให้โชคโอ้สุดยอดไปเลยนะครับสำหรับคอนเทนต์ฆ่า monster แลบสี่ใน อี พี ที่สี่นี้นะครับโอเค ก็จะประมาณนี้นะครับในส่วนของการกำจัดบอสแลบสี่นะครับฮ่าเวลาบอกว่ารวยเละแน่นอนนะครับผมเดี๋ยวตอนที่จะจบนี่เดี๋ยวผมจะมีอะไรมาแนะนำนะครับเจ้าที่มันอยู่ในหลอดแก้วเนี่ยมี monster อะไรบ้างนะครับแล้วก็แพ้ธาตุอะไรเดี๋ยวเราไปดูในคลิป present ละกันนะครับผม โอเคก็เข้ามาในเนื้อหารายละเอียด present ของเรากันนะครับตำแหน่งของบอสแลบสี่ที่อยู่ในหลอดแก้วนะครับผมก็คือนี่เลยจะเรียงมาให้ตามนี้นะครับถ้าดูจาก minimap นะฮะเราก็จะมองจากทางด้านซ้ายล่างนะครับผมมันก็คือไบโอสมิธนะครับอันที่สองก็คือจะเป็น Bard นะครับอันที่สามก็จะเป็นแชมป์อันที่สี่ก็จะเป็นแดนนะฮะเรียงตามลำดับนะครับผมส่วนด้านบนก็จะเป็นแอดคอร์ดนะครับต่อมาก็จะเป็น Stalker ต่อมาก็จะเป็น Sniper นะครับผม Lord Knight นะฮะมาดูทางฝั่งด้านขวานะครับด้านขวาก็จะเป็น Master Smith นะฮะแล้วก็จะเป็น High Priest นะครับผมเป็น High Wizard นะฮะแล้วก็เป็นซีเรียนะครับผมหรือว่าเสกแล้วก็สุดท้ายจะเป็น Crusader นะครับผมตำแหน่งของบอสต่างๆที่อยู่ในแลบในหลอดแก้วจะเป็นประมาณนี้นะฮะงั้นเดี๋ยวเราไปดูเนื้อหารายละเอียดบอสของแต่ละชนิดแต่ละธาตุว่ามันแพ้ธาตุอะไรกันนะฮะแนวทางวิธีการจัดการของตัวบอส Bio นะฮะหรือว่าตัว Creator นะฮะสิ่งที่ต้องระวังของมันนะฮะก็คือ skill Acid Thrower นะครับหรือว่า skill ปาขวดนั่นเองนะครับผมมันปาเราทีนี่ทำให้เกราะแตกอาวุธแตกได้นะครับส่วน skill ที่สองก็จะเป็น Fire Attribute นะฮะตัวนี้ก็คือเหมือนกันนะครับผมลักษณะมันก็คือจะวางไฟนะไว้ใต้เท้านะครับผมแล้วก็ให้เดินระวังอย่าไปเหยียบไฟของมันนะครับ ส่วนธาตุที่เราจะใช้โจมตีมันนะฮะมันก็คือธาตุ Crystal Arrow นั่นเองหรือว่าธาตุน้ำนะครับผมเราสามารถใช้ธาตุน้ำเนี่ยโจมตีของตัว Creator นะครับหรือว่า Boss Bio เนี่ยแรงถึง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับตารางของตัว Boss Bio นะครับผมเลือดของมันก็จะอยู่ที่ สี่ล้านสองแสนสามหมื่น เลยนะฮะเลเวลของมันอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับเป็นประเภทกึ่งมนุษย์นะฮะ Property ก็คือไฟเลเวลสี่เลยนะครับผมส่วนของเด็ดที่คิดว่าน่าจะมีราคานะฮะก็คือ Giant Axe นะครับแล้วก็ตัวกล่องเขียว Advanced Weapon Box นะครับผมแล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นการ์ดนะครับที่พอมีราคานอกนั้นก็ไม่เท่าไหร่นะครับโอเคงั้นเดี๋ยวไปบอสต่อไปกันนะครับผมเรียงจากมาทางด้านซ้ายล่างนะฮะก็คือ Clown หรือว่าเป็น Bard นั่นเองนะครับผมที่เราเรียกติดปากกันมานะฮะสิ่งที่ต้องระวังนะครับผมก็คือ skill Double Staff นะครับผมบิวปั๊บปั๊บนะฮะแล้วก็ที่สองก็คือ Arrow Shower นะครับธาตุที่เราใช้โจมตีนั้นก็คือธาตุ Stone นะครับผมเพราะว่ามันเป็นธาตุลมนะฮะเราจะต้องใช้ธาตุดินในการโจมตีมันนะครับผมความแรงในการโจมตีมันก็คือ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับตารางของมันก็คือประมาณนี้นะฮะเลือดของมันอยู่ที่ สามล้านแปดแสนเก้าหมื่นสี่พันสองร้อยเจ็ดสิบแปด นะครับผมเอาทุกเม็ดทุกดอกทุกหน่วยไปเลยนะครับผมของเด็ดๆที่มันจะ drop นะฮะก็จะเป็นพวก Advanced Weapon Box นะครับผมส่วนอื่นก็ไม่น่ามีอะไรน่าสนใจเท่าไหร่นะครับโอเคงั้นเดี๋ยวไปอันดับที่สามต่อนะครับผมไปแบบอย่างรวดเร็วนะไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับแนวทางวิธีการจัดการแชมป์นะครับผมนี่หรือว่าเชนนั่นเองสิ่งที่ต้องระวังจากแชมป์ตัวนี้นั้นก็คือ skill Decrease เอ จี นะครับหรือว่าลด เอ จี ไอ ทำให้เราเดินช้าแล้วก็โจมตีช้านะฮะ skill ที่สองก็คือ Ashura Strike นะครับผม ที่ก่อนหน้านี้ที่เราได้ดูคลิปแล้วมันอาชูล่า strike เรานะฮะแต่ไอตัวนี้มันเป็นบอสนะครับผมมันไม่มีหลอดไล่มันอาชูล่าใส่เราตุ้มเดี๋ยวตายเลยนะครับผม แล้วก็ธาตุที่เราจะใช้โจมตีมันนะฮะก็คือธาตุลมนะครับอ่าตัวของแชมเปี้ยนเนี่ยก็จะเป็นธาตุน้ำนะครับผมเราต้องใช้ธาตุลมในการโจมตีแชมเปี้ยนนะครับนี่เลยเลือดของมันอยู่ที่ สี่ล้านสองแสนสี่หมื่นเก้าพันสามร้อยห้าสิบ นะครับผมเป็น monster ประเภท demon นะครับธาตุน้ำเลเวลสี่นะฮะ ของที่น่าสนใจนะฮะก็คือ Chakram นะครับผมสองสล็อตอาวุธเนี่ยสามารถที่จะทำการออฟได้นะครับผม แล้วก็มี Advanced Weapon Box นะครับหรือว่ากล่องเขียวนั่นเองที่พอมีราคานะครับผมไปครับลำดับต่อไปลำดับที่สี่นะครับก็คือแนวทางการกำจัดยิปซีนั่นเองที่อยู่ในคลิปของเรานะครับนี่นี่นะครับผมตัวแดงๆเสื้อแดงๆนะฮะสิ่งที่ต้องระวังนะครับก็คือสกิล Double Strafe เช่นเดียวกันนะครับผมแล้วก็สกิล Tarot Card นะครับผมเป็นสกิลสุ่มนะฮะทำให้เราแบบว่าติดสถานะผิดปกติอะไรต่างๆได้นะครับผมบางทีติดโคม่าทีหนึ่งนี่ทำให้เราตายได้เลยทีเดียวนะฮะแล้วก็ธาตุที่เราจะใช้โจมตีนะครับผมก็คือธาตุดินเช่นเดียวกันกับตัวบาทนะครับผมใช้ธาตุดินโจมตีแรงถึง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกันนะครับผมสิ่งที่เด็ดๆที่จะ drop นะครับผมก็คือ Big Crossbow นั่นเองนะฮะโหแต่ว่าคลิปนี้เราไม่ได้ drop มานะครับเป็น drop อย่างอื่นมาแทนแล้วก็อย่างอื่นก็จะเป็นพวกโอกาสพวกกล่องเขียวเช่นเดียวกันนะครับ ไปลำดับต่อไปนะครับผมไอตัวนี้ก็จะค่อนข้างจะกำจัดยากนะครับเพราะว่ามันมุดดินอยู่ตลอดเวลาเราเลือกหาโจมตีมันไม่โดนนะครับผมนี่เลยหน้าตา Assassin Cross นะครับ อ่าสิ่งที่ต้องระวังนะครับผมที่เราโดนกันประจำนะฮะ Soul Breaker หรือว่า Soul Death นั่นเองนะครับผมไอตัวนี้มันจะแรงกว่าไอตัวที่เป็นแอดเอมิเรตที่อยู่ในแลบสามนะฮะไอตัวนี้นี่โดนทีนี่แบบว่ากระอักแน่นอนครับผมมีตายนะฮะส่วนสกิลที่สองก็คือสกิล Sonic Bow นะครับผมแบบว่าถ้าอยู่ระยะประชิดนี่เพื่อนๆโดน Sonic Bow ตายเช่นเดียวกันนะครับผมต้องห้ามอยู่ใกล้มันเด็ดขาดนะครับ อ่าธาตุที่เราจะใช้โจมตีนั้นก็คือธาตุ Silver นะครับหรือว่าธาตุ Holy เราสามารถใช้ Holy เนี่ยโจมตีมันได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ นี่นะครับผมตารางของตัว แอดคอร์สตัวนี้นะฮะเลือดของมันอยู่ที่ สี่ล้านสองแสนสามหมื่น นะครับผมแล้วก็ไอเทมที่น่าสนใจนั้นก็คือนี่เลยไอปิกนะครับผมอัตรา drop สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะแล้วก็มีมีดพวก Assassin Dagger Moonlight Dagger อะไรอย่างเงี้ยนะครับพอให้ตกมาลุ้นกันนะครับว่ามันจะเป็นไอพิกหรือเปล่านะครับผมส่วนอันอื่นก็จะเป็นพวก กล่องเขียวเช่นเดียวกันนะครับผมวิญญาณ Shield of Ghost Shield of Death อะไรอย่างเงี้ยครับก็คือถ้าตกก็พอขายมีราคาอยู่นะฮะแล้วก็เด็ดสุดก็คือการ์ดของมันนั่นเองนะครับผมถ้าได้นี่ก็คือเหมือนกับว่าเรามีสกิล cloaking หรือว่าสกิลมุดดินแบบว่าไม่ต้องชิดกำแพงได้ตลอดเวลาเลยนะครับผมน่าจะมีมูลค่าสูงที่สุดนะครับผมในบรรดาการ์ดบอสเหล่านี้นะฮะ โอเคงั้นเดี๋ยวไปลำดับต่อไปนะครับผม นี่ก็จะเป็นแนวทางการกำจัด Stalker นั่นเองนะครับนี่ Stalker สิ่งที่ต้องระวังนะครับก็คือ skill backstab นะฮะตัว Stalker เนี่ยมันจะสามารถมองเห็นเรานะครับผม กรณีถ้าเรามุดดินมันก็ยังมองเห็นอยู่นะฮะพวกที่มันอยู่ในแลบสีนะฮะต้องระวังให้ดี แล้วก็ skill ที่น่า น่ากลัวที่ต้องระวังอีกก็คือ skill Strip All นะครับผมก็คือ skill ปลดก็คือแบบเข้ามาใกล้ปุ๊บมันปลดปุ๊บคราวนั้นแหละครับผมเราไม่มีเสื้อไม่มีอาวุธไม่มีหมวกเราตายอย่างเดียวแน่นอนนะฮะธาตุที่เราจะใช้โจมตีนั้นก็คือธาตุ Silver เช่นเดียวกันนะครับผมเพราะว่ามันเป็นธาตุมืดนะฮะจะใช้ Silver หรือว่า Holy เนี่ยโจมตีแรงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกันนะครับ นี่เลยตารางที่น่าสนใจนะครับผมของตัวนี้อ่า Stalker ตัวนี้นะฮะเลือดของมันอยู่ที่ สี่ล้านห้าหมื่น กว่านะฮะแล้วก็ไอเทมที่น่าสนใจนั้นก็คือนี่เลยครับผมกิโยตินกาต้านะครับผมเป็นไอเทมเด็ดสำหรับ patch นี้เลยนะฮะแล้วก็อันอื่นก็จะเป็นพวกกล่องเขียวเช่นเดียวกันนะครับผมไปครับนี่ sniper นะครับผมว่า sniper เซซิลนะฮะไอตัวนี้คือสิ่งที่ต้องระวังนะครับ skill double strafe นะครับผมเห็นหน้าปุ๊บมัน double strafe ใส่เราก่อนเลยนะฮะกับ Sharpshooter นะครับผมนี่ skill ที่สอง ธาตุที่เราจะใช้โจมตีนะครับก็คือธาตุ Stone เช่นเดียวกันนะครับเพราะว่ามันเป็นธาตุลมโจมตีแรงถึง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะแต่ว่าสิ่งที่ต้องระวังนะครับกรณีถ้าพวกบอสพวกนี้เราโจมตีมันไม่ตายแล้วเลือดมันเหลือประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะมันจะเปลี่ยนธาตุได้นะครับอาจจะต้องใช้ธนูธาตุลมยิงมันแทนนะครับผมต้องหมั่นเช็คให้ดีในช่องตาราง damage นะฮะนี่นะครับผมตารางของตัวบอสเซต sniper ก็จะเป็นประมาณนี้ฮะเลือดของมันอยู่ที่ สี่ล้านหนึ่งแสนสี่หมื่น นะครับผม monster จะเป็นประเภทลมนะฮะ ไอเทมที่น่าสนใจก็คือ Combat Knife นะครับส่วนไอที่เป็นลุ้นนั้นก็คือพวก Grimtooth นะฮะเผื่อบางทีเปิดมาปุ๊บได้มีสองอันเจอ Grimtooth เข้าไปนี่หน้าหงายกันเลยทีเดียวนะครับผมส่วนธนูก็ไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจเท่าไหร่นะฮะแล้วก็มีกล่องเขียวนะครับผมที่พอจะมีลุ้นเปิดไอเทมที่เป็นไอเทม rare ๆนะครับโอเคงั้นเดี๋ยวไปถัดไปนะครับผมนี่แนวทางการกำจัด Lord Knight นะฮะ Lord Knight นี่ก็คือแบบว่าในแลบสี่นี่วิ่งว่อนกันเลยทีเดียวนะครับผมสิ่งที่ต้องระวังนะฮะก็คือ skill Spear มุมแรงนะฮะแบบว่ามันเห็นหน้าปุ๊บมัน spear มุมแรงเราก่อนแล้ว แล้วก็ skill Magnum Blade ด้วยเช่นกันนะครับผมอย่าให้มันเข้าใกล้เด็ดขาด แล้วก็ธาตุที่เราจะใช้โจมตีนั้นก็คือธาตุน้ำเช่นเดียวกันกับพวกตระกูล Knight นะฮะก็คือใช้ธาตุน้ำโจมตีได้เลย นี่นะครับผมตารางที่ของตัว Knight ก็จะเป็นประมาณนี้ฮะเลือดของ Knight อยู่ที่ สี่ล้านหกแสนแปดหมื่น นะครับผมแล้วก็ไอเทมที่น่าสนใจนั้นก็คือบล็อกค่านะครับผมนี่อัตราการ drop ก็คือน้อยที่สุดนะครับในบรรดาอาวุธที่มันจะ drop มานะฮะส่วนอันอื่นก็ไม่มีอะไรน่าสนใจเท่าไหร่นะครับผมไปครับนี่ต่อไปก็จะเป็นแนวทางการกำจัดเจ้า White Smith หรือว่า Blacksmith นั่นเองในการเวอร์ชันอัปเกรดนะครับผมใครอยู่ใกล้นี่แบบตีแตกกี่อาวุธแตกอะ เกาะแตกกันเลยทีเดียวนะครับผมสิ่งที่ต้องระวังนั้นก็คือพวก skill Memonize นะฮะเออแบบว่าล็อกหัวแล้วก็มันก็ mem ใส่เราทีละสี่ห้าหมื่นนะครับผมเลือดเราแค่สามหมื่นแล้วก็ตายแล้วนะฮะส่วน skill ที่สองที่น่ากลัวนะฮะก็คือ skill Hammerfell นะครับก็คือเข้าใกล้ปุ๊บมันจะ Hammerfell ก็คือติดสถานะ stun ทันทีนะฮะแล้วก็ลูกน้องมันก็รุมกระทืบเราตายอย่างแน่นอนเช่นเดียวกันนะครับผม ธาตุที่เราจะใช้โจมตีนะฮะก็จะเป็นพวกธาตุไฟนะครับผมแต่ว่าเงื่อนไขในการใช้ธนูใหญ่นะเพื่อนๆต้องระวังนะครับผมถ้ากรณีถ้าเพื่อนๆใช้ธนูไฟเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ยมันจะทำให้ยิงใยหลุดนะฮะแล้วก็จะโจมตีมันไม่เข้านะครับผมอ่าก็เลยแนะนำว่าให้ใช้เป็น ธาตุอื่นแทนนะฮะอย่างเช่นธาตุน้ำอะไรอย่างนี้นะครับผม นี่ก็ใช้เป็นธาตุน้ำโจมตีมันแทนนะฮะก็กรณีถ้ามันเปลี่ยนธาตุปุ๊บเนี่ยมันก็จะแพ้ธาตุน้ำไปเป็น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ แทนเลยนะครับผม นี่ตารางของตัว White Smith นะฮะเลือดจะค่อนข้างเยอะนะครับมีอยู่ที่หกล้านเจ็ดแสนห้าหมื่นนะครับผม monster ก็จะเป็นประเภทดินนะฮะใช้ธนูไฟในการโจมตีแต่แนะนำให้ใช้เป็นธนูน้ำโจมตีดีกว่านะครับผมเพื่อป้องกันการใยหลุดนะฮะส่วนไอเทมที่น่าสนใจในการ drop นะครับผมก็ดูแล้วก็จะเป็นพวกโทมาฮอคอะไรอย่างเงี้ยครับที่จะน่าสนใจกับการ์ดนะฮะแล้วก็กล่องเขียวนะครับ โอเคงั้นไปลำดับต่อไปนะครับผมไอพีทนี่ก็ค่อนข้างจะลำบากนะฮะกรณีถ้าเรายิงมันแล้วมันติดพิโนมานะครับเราก็จะยิงมันไม่โดนนะครับผมเพื่อนๆต้องสังเกตให้ดีสิ่งที่ต้องระวังของมันก็คือ skill ดิส decrease agi นะฮะแล้วก็ skill เล็ก device นะครับผมใบของเรา แล้วก็ธาตุที่เราใช้โจมตีนั้นก็คือธาตุ Shadow นะครับผมเพราะว่าพีทเป็นธาตุศักดิ์สิทธิ์ใช่ป่ะเราก็ต้องใช้ Shadow โจมตีมันแรงถึง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ นี่ตารางของพีทนะฮะเลือดของมันอยู่ที่สี่ล้านแปดแสนนะครับผมแพ้ธาตุ Shadow สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะแล้วก็ไอเทมที่น่าสนใจนะครับผมดูแล้วก็ patch นี้น่าจะไม่มีอะไรน่าสนใจนอกเหนือจากการ์ดนะครับผมกับกล่องเขียวนะฮะ โอเคงั้นไปลำดับต่อไปนะครับผมนี่แนวทางการกำจัด High Wizard นะครับผมวันนี้ต้องเตรียมลูกธนูแบบอิมไปให้เยอะๆนะครับผม สิ่งที่ต้องระวังนะฮะก็คือ skill Lord of Verlion นะฮะอ่าที่สองก็คือ Fireball นะครับผมโอ้โหที่เราเคยโดนมาก่อนหน้านี้นะครับผมเห็นใกล้ๆปุ๊บนี่มัน Fireball สำหรับปุ๊บเดียวเรียบร้อยนะครับ อ่าธาตุที่เราจะใช้โจมตีนั้นก็คือธาตุ Imperium Ghost อ่า Imperial Arrow นะครับหรือว่าธาตุ Ghost นั่นเองเราจะโจมตีมันแรงขึ้นถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับนี่แล้วก็มาดูตารางนะครับผมอ่ามันจะไม่แพ้ธาตุอะไรเลยนะฮะถ้ากรณีถ้ามันเปลี่ยนธาตุปุ๊บเนี่ยก็คือเพื่อนๆไปเลือกลูกธนูที่มัน เป็นธาตุทั่วไปมายิงมันต่อได้เลยนะครับผมถ้ากรณีเพื่อนๆไม่มีลูกธนูที่เป็นลูกธนู Ghost อย่างเงี้ยครับเพื่อนๆก็สามารถเลือกใช้เป็นลูกธนูเงินยิงมันได้แทนนะครับเพราะว่า damage ของลูกธนูเงินเนี่ยจะค่อนข้างแรงนะครับผมเลือดของเลือดของไฮวิเนี่ยก็จะอยู่ที่สี่ล้านห้าแสนถ้วนนะครับไอเทมที่น่าสนใจนั้นก็คือกล่องเขียวนะครับผมแล้วก็ ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับนอกเหนือจากกล่องเขียวนะครับผม โอเคงั้นเดี๋ยวไปถัดไปนะครับ แนวทางการกำจัดเจ้า Professor นะครับหรือว่าเจ้า Scholar หรือว่าเจ้าซอนะครับผมที่เราเรียกเรียกกันนะฮะสิ่งที่ต้องระวังนั้นก็คือ skill Dispel นะครับผมเห็นหน้าเราปุ๊บนี่มัน Dispel เราทันทีเลยนะฮะแล้วก็ skill ที่สองก็คือ skill Fireball เช่นเดียวกันนะครับผมแรงๆพอกับ skill ของ High Wizard นะครับผมอยู่ใกล้ปุ๊บนี่ก็คือตายอย่างเดียวนะฮะ ธาตุที่เราจะใช้โจมตีนั้นก็คือธาตุ Ghost เช่นเดียวกันนะครับผมโจมตีแรงถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะส่วนใหญ่เขาจะเรียกว่าซีเลียกันใช่ปะเลือดของซีเลียนั้นก็คืออยู่ที่ สามล้านแปดแสนเจ็ดหมื่น เลือดอะไรจะไม่ลงตัวขนาดนั้นนะสิ่งที่น่าสนใจนั้นก็คือนี่เลยครับไอ้พวกสมุดต่างๆนะฮะที่มันจะ drop แล้วก็เป็นสมุดเขียวนะครับผมอ่าก็แล้วก็เป็น Advanced Weapon Box นะครับหรือว่ากล่องเขียวนะฮะที่พอที่จะมีลุ้นนะครับส่วนอันอื่นก็น่าจะเป็นพวกการ์ดนะครับที่จะ มีอัตราการ drop ที่ค่อนข้างยากนะครับผมแต่ถ้า drop มาแล้วก็น่าจะก็จะเป็นกล่องเขียวนะครับผมที่พอจะมีราคานะส่วนอันอื่นก็ ไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจนอกเหนือจากการ์ดนะครับผมไปครับใกล้จะจบแล้วตัวนี้ก็จะเป็นตัวสุดท้ายแล้วครับผมตัวที่สิบสามของแลบที่สี่นะครับในบอสของชั้นแลบที่สี่นั่นก็คือพาราดินนะครับโอ้โห นี่เลยสิ่งที่ต้องระวังของเจ้าพาราดินมันจะโจมตีเรานั้นก็คือ skill Magnum Blade นะครับแล้วก็ skill ที่สองก็คือ skill Shield มุมแรงนะครับผมอันนี้ก็คือแบบว่าทำให้เกราะเราแตกแล้วก็กระเด็นได้เช่นเดียวกันนะฮะธาตุที่เราจะใช้โจมตีของตัวพาราดินนั้นก็คือธาตุมืดนะครับผมเพราะว่าพวกพาราดินกับพวก High Priest เนี่ยจะเป็นธาตุสว่างใช่ป่ะเราต้องใช้ธาตุมืดในการโจมตีนะครับผมแล้วก็สามารถโจมตีแรงถึง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับ ส่วนตารางของตัวพาราดินนะครับเลือดจะค่อนข้างเยอะพอๆกับ White Smith นะครับเลือดของพาราดินจะอยู่ที่ หกล้านแปดแสนเจ็ดหมื่น นะฮะก็ item ที่น่าสนใจนั้นก็คือพวกหอกนะครับผมอ่า Genetic Lunch พวกกล่องเขียวอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับโอเคงั้นเดี๋ยวเรามาสรุปกันนะครับผมว่าในตำแหน่งของบอสที่อยู่ในแลบสามอยู่ในหลอดแก้วเนี่ยมีอะไรบ้างนะฮะนี่นะครับผม Bio ราว แชมป์แดนซ์นะฮะยิปซี Assassin Cross Stoker Sniper Lord Knight นะฮะ White Smith High Priest High Wizard Scholar แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็น Crusader นะครับผมหรือว่า Paladin นั่นเอง อ่า skill ที่ monster เหล่านี้แพ้ก็คือตามนี้นะครับอ่าเพื่อนๆก็สามารถ cap ไปได้เลยนะครับผมกรณีเพื่อนๆจะเอาไปลงทำภารกิจในดันแลบสี่นี้นะฮะเราจะได้เลือกใช้ลูกธนูได้ถูกนะครับ สำหรับใครที่ชอบคอนเทนต์เนื้อหาแบบนี้แล้วก็ถูกใจฝากรบกวนกดไลค์กดติดตามให้หน่อยนะครับจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปทำคอนเทนต์แบบนี้ได้อีกเรื่อยๆนะครับผมและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งไว้ด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่สุดท้ายต้องขอขอบคุณเพื่อนนะครับที่เข้ามารับชมจนถึงตรงนี้สวัสดีครับ